หลายคนอาจไม่เคยรู้นะคะว่าถ้าเราทำสิ่งที่ห้ามของ TikTok ในไลฟ์สดเนี่ยอาจจะทำให้ช่องปลิวได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อวันนี้มีอะไรนั้นเดี๋ยวเจ้าแม่ไอทีจะบอกนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ มาดูจ้ะ ข้อที่1นะคะคือการที่เราไลฟ์สดแล้วใช้ภาพนิ่ง ก็คือใช้ภาพนิ่งอะค่ะวนไปแล้วก็มีส่งฟรีนะคะมีราคาแล้วมันไม่ได้เกิดปฏิสัมพันธ์ในไลฟ์สดแบบนี้ค่ะ AI ไม่ชอบแล้วถ้า AI จับได้ในไลฟ์สดก็คือจะปิดช่องคุณตอนไลฟ์สดแล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้กลับมาไลฟ์สดอีกเลยในช่อง TikTok ของอันนั้นนะคะข้อที่2นะคะคือการที่เราปล่อยหน้าจอของ TikTok ตอนไลฟ์สดให้ว่างไว้แล้วไม่มีคนอยู่ในไลฟ์สด อย่างที่เจ้าแม่ไอทีไลฟ์ก็คือจะมีไฟอยู่ข้างหลังเพื่อให้มีการเคลื่อนไหวถ้าอยากจะลุกไปไหนนะคะแต่เอาจริงแล้วเรามีเวลา5นาทีในการที่เราจะไปเข้าห้องน้ำถ้าเราไลฟ์สดนานๆก็แค่กดปุ่มพักไลฟ์สดชั่วคราวนะคะเรียกว่าอยู่ไลฟ์สดชั่วคราวแบบนี้ก็จะช่วยได้5นาทีก็จะทำให้เราทำธุระอะไรเสร็จสรรพกลับมาไลฟ์สดได้เหมือนเดิมแต่ถ้าคุณไม่อยู่ปล่อยไว้ให้มีหน้าจอว่างๆไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยรับรองอาจจะไลฟ์สดปลิวไปเลยจ้ะ ข้อที่3นะคะคือการที่เรานำไลฟ์สดที่เคยไลฟ์ไปแล้วอะค่ะบันทึกไว้แล้วนำมาขึ้นไลฟ์ใหม่เอามาวนใหม่ถ้า AI จับได้นะคะก็จะทำให้แบนไลฟ์สดของคุณได้เช่นกันถ้าเราใส่เพลงใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้า AI ตรวจจับเจอก็เรียบร้อยเช่นกันค่ะข้อที่4ค่ะคือการปล่อยให้เด็กหรือเยาวชนที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์ที่ TikTok กำหนดเนี่ยค่ะอยู่ในไลฟ์สดเพียงคนเดียว ก็พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายค่ะอาจจะมีลูกเล็กแบบนี้ค่ะคุณต้องระวังถ้าจะไลฟ์สดคุณต้องอยู่ด้วยกับลูกนะคะ ห้ามให้น้องยืนอยู่คนเดียวถ้า AI จับได้ค่ะคือเด็กต้องมีวุฒิภาวะเกิน18นะคะก็คือเขาก็ใช้วิธีการตรวจที่ อาจจะเล็กกลางอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยดูแต่ถ้าเล็กเลยแล้วอยู่คนเดียวนะคะ โอกาสปลิวมีสูงเลยค่ะและข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะคือการไลฟ์ขายของแล้วไม่มีตะกร้านะคะไม่ได้ใส่ตะกร้านั่นเองก็จะทำให้มีโอกาสโดนปลิวยังไงล่ะคะก็เช่น นำผู้คนออกจากแพลตฟอร์มไลฟ์สดอยู่แล้วให้ผู้คนนะคะไปซื้อที่แพลตฟอร์มอื่นเขาก็เลยเน้นว่าให้คุณไลฟ์แล้วก็ขายให้จบโดยการมีตะกร้าก็คือให้ลูกค้าเนี่ยจิ้มที่ตะกร้าแบบนี้ค่ะจะเป็นการที่ทำให้เปิดค่าการมองเห็นของช่องด้วยแล้วก็มีคนเข้าถึงเพิ่มมากขึ้นด้วยแทนที่คุณจะนำคนออกนอกแล้วช่องอาจจะปลิวได้เลยค่ะ 5 ข้อที่พูดมานี้นะคะ คือการรวบรวมกฎข้อห้ามอย่างจริงจัง ที่ช่องคุณอาจจะปลิวได้เกิดจากการไลฟ์สดขายของแล้วทำผิดกฎนะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะ ถ้าคุณทำทั้ง 5 ข้อนี้นะ ข้อใดข้อหนึ่ง โอกาสที่อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดที่ช่องเดิมแล้วเนี่ย ก็เป็นได้นะจ๊ะ